บางครั้งความคิดที่เกิดขึ้นในหัว มันไม่รอให้เราเตรียมตัวอะไรเลย มันพุ่งเข้ามาเหมือนแรงสะกิดที่ทำให้ใจสั่นนิดๆ ทั้งที่เหตุการณ์ก็ไม่ได้ใหญ่โต แต่มันกลับส่งผลกับความรู้สึกของเราอย่างน่าประหลาด สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในวิตามินความคิด วิตามินที่จะช่วยเติมพลังใจของคุณในทุกๆวัน คุณอยู่กับผมก๊อตพลธวัฒน์ครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณที่มานั่งพักกับผมตรงนี้นะครับ ในพื้นที่เล็กๆแห่งนี้ที่เป็นเหมือนมุมสงบ ที่ที่คุณจะค่อยๆวางความตึงทั้งหมดลงสักครู่ แล้วหายใจลึกขึ้นอีกนิด เพื่อให้ตัวเองได้ผ่อนคลายเท่าที่วันนี้ไหว ในแต่ละวันเรามักจะเจอเรื่องที่ทำให้จิตใจขยับขึ้นลงเป็นปกติ บางครั้งก็เป็นจังหวะที่เงียบเกินไป จนคิดอะไรต่ออะไรชัดขึ้น บางครั้งก็เป็นเหตุการณ์เล็กน้อยที่แตะใจแรงกว่าที่ควร ไม่ใช่เพราะเราอ่อนไหวครับ แต่เพราะเรามีเรื่องราว มีความคาดหวัง มีความรับผิดชอบ จนสมองมักตีความสิ่งรอบตัวตามประสบการณ์ที่สะสมมา และในวันที่ใจอ่อนแรงลงหน่อย ความคิดที่ผุดขึ้นมา อาจจะไม่ค่อยเป็นมิตรกับเราเท่าไหร่ มันอาจจะเป็นช่วงที่แค่เราจะนั่งนิ่งๆ ก็ยังรู้สึกว่าหัวใจมันหนักขึ้นเฉยๆ ผมอยากจะให้ช่วงเวลานี้ ให้คุณลองปล่อยใจให้สบายลงชั่วครู่ แล้วเรามาค่อยๆพูดคุยกัน ให้ความรู้สึกถูกวางลงอย่างเบาที่สุด ไม่เร่ง ไม่กด ไม่บังคับตัวเอง พอเราคลายลงแล้ว เรามาเดินเข้าสู่หัวข้อของวันนี้ไปด้วยกันนะครับ วันนี้ผมอยากจะชวนคุยเรื่องหนึ่งที่หลายคนเข้าใจผิด คือความเชื่อที่ว่าคนเราต้องคิดบวกตลอดเวลา อ่า คิดบวกตลอดเวลา คำนี้หลายคนน่าจะเคยได้ยินอยู่บ่อยๆใช่ไหมครับ ต้องคิดบวกสิ ทำไมถึงคิดลบล่ะ สิ่งนี้มันเหมือนเป็นมาตรฐานที่ว่าถ้าทำได้เนี่ย มันจะแปลว่าเราเข้มแข็ง มีภูมิคุ้มกันใจดี แล้วว่าเป็นคนที่พร้อมรับมือกับทุกๆอย่าง แต่ถ้าคุณเคยพยายามฝืนคิดบวกในวันที่ไม่ไหว คุณจะรู้เลยครับว่ามันไม่ง่าย บางครั้งยิ่งพยายามก็ยิ่งเหนื่อย เพราะมันเหมือนไม่ตรงกับความเป็นจริงภายในตอนนั้น ดังนั้นหัวข้อวันนี้ไม่ต้องคิดบวกทุกเรื่อง แค่ไม่คิดลบกับทุกอย่างก็พอ จึงเป็นการขยับมุมมอง ไม่ใช่การผลักตัวเองให้เปลี่ยนทันที แต่เป็นการค่อยๆวางความคาดหวัง แล้วให้พื้นที่กับตัวเองมากขึ้น อย่างพอเหมาะ อย่างพอดี และพอไหวสำหรับหัวใจในตอนนี้ครับ ถ้าจะให้ผมเปรียบเทียบความคิดของเราเป็นภาพหนึ่ง ผมอยากให้คุณลองนึกถึงท้องฟ้าที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด บางวันมีเมฆบาง บางวันฟ้าหม่น บางวันเปิดโล่งจนแสงสว่างกระจายไปทั้งผืนดิน ไม่มีวันที่ฟ้าเป็นแบบเดียวกันทั้งวันเลยครับ เหมือนใจคนที่ไม่เคยอยู่ในอารมณ์ชุดเดียวตลอดเวลา และในวันที่เมฆหนา เราไม่จำเป็นต้องพยายามทำให้ฟ้าสว่างขึ้นทันที เพราะฟ้าไม่ได้ผิดที่มีเมฆ เราเพียงแค่ต้องรู้ว่ามันคือธรรมชาติของมัน เหมือนความคิดด้านลบที่ไม่ใช่ตัวตัดสินว่าเราเป็นคนแบบไหน มันเพียงผ่านเข้ามาเหมือนเมฆก้อนหนึ่ง ไม่จำเป็นต้องรีบสลายมัน ไม่จำเป็นต้องยัดความคิดบวกเข้าไปทดแทน ลองมองอีกภาพหนึ่งนะครับ เหมือนเรากำลังถือกล่องใบหนึ่งอยู่ในมือ ภายในกล่องนั้นมีสิ่งของมากมายปะปนกัน ทั้งสิ่งที่ทำให้ใจอุ่น แล้วก็สิ่งที่ทำให้ใจเราหนักอึ้ง เมื่อกล่องเริ่มหนักมากขึ้นมากขึ้น คุณอาจจะคิดว่าเราควรจะเอาความคิดลบเนี่ยออกไปให้หมด เพื่อจะได้เหลือกล่องที่มันว่างๆแล้วก็เบาใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริง เราไม่สามารถทำกล่องให้ว่างได้เลยครับ เพราะในทุกวันทุกเหตุการณ์ที่เราต้องเจอ สิ่งเหล่านั้นล้วนนำความรู้สึกทั้งดีและร้าย มาเติมให้เราในกล่องอยู่เสมอ แถมเรื่องบางเรื่องมันยากมากๆเลยใช่ไหมครับ ที่เราจะหยิบมันออกไปจากกล่องที่เรียกว่าความรู้สึกของเรา หรือบางครั้งหยิบไปแล้ว มันก็กระโดดกลับเข้ามาเองอีก โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ ดังนั้นกล่องของความรู้สึกในใจเรา มันไม่มีทางจะว่างได้เลยครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ช่วยได้จึงไม่ใช่การคัดความรู้สึกออกไปทิ้ง แต่เป็นการวางกล่องลงสักครู่ ปล่อยให้มือได้พัก แล้วค่อยหยิบขึ้นมาใหม่ ด้วยแรงที่กลับมามากกว่าเดิม ความคิดด้านลบที่แทรกเข้ามา ไม่ได้บอกว่าเราล้มเหลว แต่มันกำลังบอกว่าเราเหนื่อยอยู่ กำลังแบกบางอย่างอยู่ และกำลังพยายามเข้าใจตัวเอง แต่อาจจะเป็นวิธีที่ยังไม่อ่อนโยนมากพอ แค่นั้นเองครับ การไม่คิดลบกับทุกอย่าง ไม่ใช่การบอกตัวเองว่าต้องมองโลกเป็นบวกตลอดเวลา แต่มันคือการรู้ทันว่าบางเรื่องไม่จำเป็นต้องตีความในทางร้ายโดยอัตโนมัติ บางจังหวะไม่จำเป็นต้องรีบสรุปว่าอะไรแย่ บางประโยคในหัวไม่ควรได้รับอำนาจเกินกว่าที่มันควรจะมี ความคิดด้านลบส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเหตุการณ์จริง แต่มันมาจากจินตนาการของสมองที่ขยายไปไกลกว่าเหตุการณ์ตรงหน้า มันเป็นเหมือนการป้องกันตัวเองแบบหนึ่งของสมองนะครับ ที่มันเหมือนจะช่วยเรา แต่บางครั้งก็ทำให้เราเหนื่อยมากขึ้น ถ้าเรารู้เท่าทันว่าสมองกำลังทำงานมากเกินไป เราจะเริ่มวางมันลงทีละนิด โดยไม่ต้องฝืน โดยไม่ต้องเปลี่ยน แค่เราเห็นว่า อ๋อ มันกำลังคิดไปเองของมันอยู่ เพียงเท่านี้ น้ำหนักก็จะเบาลงทันที โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรมากมายเลยครับ อีกภาพหนึ่งที่อาจจะช่วยให้คุณเห็นได้ชัดขึ้น อยากให้คุณนึกถึงโต๊ะทำงานที่วางเอกสารกระจัดกระจายครับ เอกสารบางชุดสำคัญ บางชุดไม่สำคัญ บางชุดควรจะถูกทิ้งได้แล้ว ถ้าเรามาเห็นแล้วรู้สึกว่าไม่ได้การละ ต้องพยายามจัดทุกอย่าง จัดทุกกองในคราวเดียวกัน เราจะรู้สึกเหนื่อยจนไม่อยากทำอะไรต่อ และในทางตรงกันข้าม ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย ปล่อยให้มันรกอยู่อย่างนั้น โต๊ะก็จะรก และงานของเราก็คงจะไม่เสร็จ ดังนั้น การไม่คิดลบกับทุกเรื่อง ก็เหมือนการหยิบแค่กองที่อยู่ตรงหน้า ดูเฉพาะฉบับที่จำเป็น แล้ววางฉบับอื่นไว้ก่อน ไม่ตัดสิน ไม่เร่ง ไม่กดดันตัวเอง พอทำแบบนี้ คุณจะเห็นความสมดุลใหม่ ที่ไม่สุดโต่งไปทางด้านใดด้านหนึ่ง คือไม่บวกจนหลอกตัวเอง แล้วก็ไม่ลบจนทำร้ายใจตัวเองในระยะยาวนั่นเองครับ ทุกครั้งที่คุณไม่เพิ่มน้ำหนักให้ความคิดลบ มันก็จะกลายเป็นแค่เสียงหนึ่งที่ผ่านเข้ามา ไม่ได้กลายเป็นตัวตนของคุณ ไม่ได้กำหนดคุณค่า และไม่ได้ทำให้คุณเล็กลงเลยสักนิด เราทุกคนต่างมีพื้นที่ภายในที่ต้องการความเงียบเพื่อฟังเสียงตัวเองให้ชัดขึ้น ไม่ใช่เพื่อหาคำตอบ แต่เพื่อได้รู้ว่าใจเรากำลังมีอะไรอยู่บ้าง บางความคิดไม่ต้องแก้ เพียงแค่ไม่ต้องฟังมันมากเกินไป บางความรู้สึกไม่ต้องอธิบาย แค่เรารับรู้ว่ามันมีอยู่ก็เพียงพอแล้ว เมื่อเราไม่ด่วนตีความว่าทุกอย่างเป็นปัญหา คุณจะเห็นว่าหลายเรื่องไม่ได้ต้องการการคิดบวกเลยครับ แต่มันต้องการเพียงแค่ความนิ่งสักครู่ เพื่อให้ใจได้กลับมาอยู่กับตัวเอง และในความนิ่งนั้น คุณจะได้ยินเสียงความจริงบางอย่าง เสียงที่นุ่มกว่า เบากว่า และซื่อสัตย์กว่าเสียงที่พุ่งเข้ามาในตอนแรก เสียงที่บอกว่า คุณไม่จำเป็นต้องรีบ ไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งตลอด ไม่จำเป็นต้องคิดบวกกับทุกเรื่อง เพียงแค่คุณไม่คิดลบกับทุกอย่าง อยู่กับปัจจุบัน มองทุกอย่างด้วยใจที่เป็นกลาง รับรู้เหตุการณ์ตามสิ่งที่มันเป็น และไม่ตัดสิน ก็เป็นความอ่อนโยนที่เพียงพอแล้วสำหรับวันนี้ครับ ท้ายที่สุด การดูแลใจไม่ใช่การปรับความคิดให้สวยงาม แต่คือการไม่เพิ่มความหนักให้กับชีวิตโดยไม่จำเป็น บางเรื่องปล่อยผ่านได้ บางเรื่องวางได้ บางเรื่องแค่รับรู้ แล้วค่อยขยับห่างออกมา เมื่อคุณไม่บังคับให้ตัวเองต้องสดใส และไม่ปล่อยให้ตัวเองถูกดึงลงทุกครั้งที่มีความคิดลบ ใจคุณจะค่อยๆกลับมาสงบในแบบที่เป็นธรรมชาติที่สุดครับ ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องฝืน ไม่เกินกำลัง นี่คือความสบายใจที่เป็นไปได้ และอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิดเสมอ ขอบคุณที่ใช้เวลานั่งตรงนี้ด้วยกันนะครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่หัวใจคุณได้พักจริงๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ